สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bless Story Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา Unbox พัสดุที่ส่งมาจากทางเคอรี่นะคะ มาเริ่มกันเลย มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร อืม แกะยากจัง แต่ว่ากล่องพัสดุก็แน่นหนาดีค่ะ จำได้ว่าเบสสั่งมาจาก Shopee มั้ง ดูข้างในคืออะไร โอเค มี Geek Paradise เราจำไม่ได้สั่งอะไรมา ลืมละ โอเคค่ะ เรามาดูกัน ขออนุญาตตัดแล้วกันนะ เสียดายนิดนึง แต่ก็ โอเค อ๋อ จำได้แล้ว เบสสั่งเป็น เอ่อ หูฟังเนี่ยค่ะ ไมค์หนีบปกเสื้อ แล้วก็พร้อมกับหูฟังหนึ่งข้าง คือเบสอะต้องทำ เอ่อ senior project ใช่ไหมคะ เป็นโปรเจกต์จบตอนชั้นปีสี่นี่แหละ ตอนนี้อยู่ปีสี่ละ เทอมสองเราต้องทำก็เลย เออ แกะไม่ออก ก็เลยอยากได้ โอ้ดีมากเลยอะ เป็นแบบ เขาห่อมาดีมาก นี่เลย เป็นแบบปิดอัตโนมัติดีมาก โอเค เรามาดูกัน คือต้องมาทำโปรเจกต์จบแล้ว จำเป็นจะต้องใช้น้องไมค์ตัวนี้กับหูฟัง เผื่อบางทีแบบ อยากฟังเพลงหรืออยากทำอะไรไปด้วยในขณะที่อัดอยู่ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบว่าจะเป็นยังไงนะ ไม่แน่ใจว่าทดสอบกับคอมพิวเตอร์ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแล็ปท็อปของเบสที่ใช้อยู่มันแบบไม่ค่อย work แต่ว่าโดยส่วนตัวชอบมากเลย อาจจะลงแค่นี้ก่อน เป็นการ unbox เฉยๆนะ มีความแบบหนัก แล้วก็น่าจะสมราคา ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลืมบอกรุ่นของน้อง ถ้าจำไม่ผิด ในของร้านเขาจะมีนะคะ สามารถไปดูได้ เบสสั่งมาจาก Shopee นะ Geek Paradise เดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวให้นะคะ หลังจากทดลองแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ